วันที่ 8 มีนาคม ปีสุริยา 498 ประกาศจากกองทัพของราชอาณาจักรเกรเซ่แจ้งว่าเมืองใกล้ชายแดนได้เกิดความเสียหายขนาดใหญ่จากมังกร ขอให้ประชาชนทุกท่านอพยพสู่เมืองหลวง ประชาชนที่กำลังอพยพกันเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ ถ้ารับเข้ามามากกว่านี้เกรงว่าจะเกิดความวุ่นวาย แต่ราชาไม่มีปัญหาสั่งให้รับมาให้หมดเลย ไม่ต้องคิดเรื่องภายภาคหน้าแล้วก็ได้ อันทิมาเทียก็มาเยี่ยมลูกน้องของนางที่ถูกเสียบหัวประจานอยู่ แต่ก็ยังพูดจากวนตีนได้อยู่ อันทิมาเทียบอกว่าแผนการได้เริ่มขึ้นแล้ว อีก 10 วันจะสามารถมอบความตายอันไม่เจ็บปวดให้กับผู้คนที่มารวมตัวกันที่เมืองหลวงได้ แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่ ลำดับที่ 9 โดเนียถูกจัดการแล้ว คนที่จัดการคือสตาเรีย เรเซ่ องค์หญิงลำดับที่ 2 ของอาณาจักรนี้ นางจึงให้ลำดับที่ 5 ราเทคโทรา และลำดับที่ 6 ออโตโซราออกไปจัดการ ลำดับที่ 3 ดิซาร์ทรัว รวมถึงลำดับที่ 8 เมลกูปลำดับที่ 10 กริมเรลเต้ ทุกคนที่อยู่ใกล้กับอาณาจักรชายแดนขาดการติดต่อหมด คนที่จัดการไม่น่าจะใช่ลัทธิดวงตะวัน มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นภัยอันตรายที่เราไม่รู้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดจากการกระทำอันหุนหันของคามุยนั่นแหละ อันทิมาเทียก็คืนหัวใจให้คามุย แล้วร่างกายของเขาก็กลับคืนมาในสภาพสมบูรณ์ นางขอสั่งให้คามุยไปจัดการศัตรู ลำดับที่ 2 มังกรกรงเล็บฟ้าคำราม วอเต้คามุย แล้วคามุยก็บินไปอย่างรวดเร็ว แร็กนาได้ไล่ตามเผ่าพันธุ์แห่งปีกจนมาถึงที่นี่ แต่ว่าแร็กนาก็พ่ายแพ้ มังกรระดับสูงได้มาอยู่ที่นี่กันทุกตัว พวกมังกรสุมหัวกันว่าจะทำยังไงกับมนุษย์ที่พยายามจะทำร้ายราชาของเราในดินแดนที่น่าจะล่มสลายไปแล้ว ตามลำดับ ลำดับที่ 12 มังกรไร้นามเซนทิโอรัสแนะนำว่ามันทำตัวอวดดีจึงมีแต่ต้องฆ่าเท่านั้น ลำดับที่ 11 มังกรร้อยขาบาโรมชูเอราตอบว่าใครอยากกินก็กินไปเลย ลำดับที่ 10 มังกรทมิฬกริมเวลเต้อยากให้เอาไปเสียบประจาน ลำดับที่ 9 มังกรดาบภูผาโดเนียจะขอเอาไปทดลอง ลำดับที่ 8 มังกรอ้วนท้วน เมลกูปมีวิธีดีในการฆ่าอย่างทารุณแบะหัวมันออกมาและกินสมองของมัน ลำดับที่ 6 มังกรคุมวิปลาสออโต้โซรา เขาไม่สนใจผู้ชายโกโรโกโสแบบนี้ ลำดับที่ 5 มังกรมวลระเบิดทาราเทคโทราก็ไม่สนใจเช่นกัน ลำดับที่ 4 มังกรเขตแดนเนบิวลิม คิดว่าควรฆ่าให้ตายอย่าให้ทรมาน ลำดับที่ 2 มังกรลมนรกดิซาร์ทรัวยังไงก็ได้แต่ให้รีบๆจัดการ ลำดับที่ 2 มังกรกรงเล็บฟ้าคำรามวอเต้คามุยก็แค่ยิ้ม แร็กนาขอยอมแพ้ คามุยก็มาจับหัวแล้วบีบคอ ตอนนี้ฉันจะไม่ฆ่าแกหรอก จะให้แกสิ้นหวังในความอ่อนแอและถูกแผดเผาไปด้วยความเกลียดชัง มีชีวิตอยู่ในนรกนี่แหละ อันทิมาเทียผู้มีปัญหากับการตัดสินใจนี้ก็มาตัดหัวคามุย หลังจากที่นางได้ฟังความเห็นของทุกคนแล้ว ได้โปรดฟังเรื่องเอาแต่ใจของฉันหน่อยนะคะ นางอยากจะรับคนคนนี้เข้าเผ่าพันธุ์ของเรา สิ่งนี้ทำให้ทุกคนโต๊ะกระจาย อันทิมาเทียเจ้าแห่งเผ่าพันธุ์ปีกก็แนะนำตัวเองกับแร็กนาดาบที่แร็กนาใช้นั้นคล้ายกับของที่เหล่านักล่ามังกรของอาณาจักรหนึ่งเคยใช้ ที่นั่นมีอากาศที่เย็นสบาย มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นอาณาจักรที่ดีมากเลย เป็นนางเองที่ทำให้อาณาจักรนั้นพินาศถูกลบให้หายไป ไม่เหลือแม้แต่ร่องรอยว่าเคยมีอยู่ แต่ว่าแร็กนาก็รอดมาได้ นี่คงจะเป็นบัญชาจากพระเจ้า ดูท่าอันทิมาเทียจะดีใจมากนะ การรับเข้าเผ่าพันธุ์ก็แปลว่าคนคนนั้นต้องกลายเป็นมังกร กริมเวลเต้ก็เสริมว่าสิ่งที่เรียกว่ามังกรระดับต่ำและกลางเป็นแค่สัตว์ที่เกิดจากเลือดของพวกเราเท่านั้น พวกเราเหล่าผู้บรรลุคืออดีตมนุษย์ที่ได้รับเลือดของเจ้าเผ่าพันธุ์กลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่สูงส่ง อันทิมาเทียจะใช้ดาบแห่งเลือดแทงไปที่หัวใจของแร็กนาการแปลงสภาพสู่เผ่าพันธุ์ก็จะเริ่มขึ้น แร็กนาเจ็บปวดอย่างรุนแรงจนกระทั่งตื่นขึ้น ขณะนี้กำลังเดินทางด้วยรถไฟไปเมืองหลวง ในเมืองหลวงเขตใหม่แอเรียการค้าจะเป็นพื้นที่ที่มีคนหนาแน่นที่สุด กลุ่มนี้ตั้งใจจะข้ามกำแพงชั้นสองเพื่อเข้าไปที่เขตเก่า และคริมสันก็ขอให้ทุกคนเรียกเขาว่าเวโรนิก้า แร็กนาก็อ้วกออกมาเนื่องจากมีคนเยอะเขาจึงรู้สึกไม่ดี เมื่อเดินทางกันมาถึงเขตเก่า เวโรนิก้าจะขอไปเตรียมแผน จึงฝากให้สแลมดูแลแร็กนาเขาจะกลับมาภายใน2 ชั่วโมง ระหว่างนี้อย่าทำอะไรตามใจและอยู่ในที่สงบสงบไว้นะ แล้วเวโรนิก้าก็จากไป ที่นี่คนเยอะก็จริง แต่มันยังน้อยเกินไป คนที่อพยพมาที่เมืองหลวงมีมากกว่า2 ล้านคนแล้ว ตอนนี้มันน่าจะล้นแล้วแท้ๆ เพราะมันลดลงอยู่ ในตอนที่ไม่มีใครรู้ตัว เหมือนกับการย่อยอาหารที่กินไป ขั้นตอนการกำจัดประชาชนก็จะคืบหน้าไปด้วยดี อันทิมาเทียที่ออกมาพบปะผู้อพยพที่เขตเก่าบังเอิญเจอเด็กหลงทาง เวโรนิก้าก็มาหาพลโทโรวัน หรือตัวจริงก็คือโกแลม แล้วคิเมล่าก็เข้ามาทางหน้าต่าง แผนของเวโรนิก้าก็คืออยากให้แร็กนาเจอกับอันทิมาเทีย ที่เขตเก่าในเมืองแร็กนาที่อยู่ท่ามกลางฝูงชน โดยมีสแลมอยู่บนหัว พวกทหารก็ได้ปลดม่านออก เผยเห็นซากมังกรที่ถูกสังหารต่อหน้าฝูงชนทั้งหลาย เมื่อถูกแสงแดดแผดเผาซากมังกรก็ลุกเป็นไฟ กองทัพเรเซ่ได้จัดการมังกรไปหลายร้อยตัวแล้ว จะนำสันติภาพกลับคืนสู่มือของประชาชนทุกคน สร้างความยินดีปรีดาให้กับฝูงชนยิ่งนัก แร็กนาเห็นสิ่งนี้ว่าเป็นกับดัก เขาก็เดินกลับ แต่ก็สวนกลับอันทิมาเทียที่จูงเด็กน้อยผู้หลงทางมา แร็กนาจำสิ่งที่คริมสันพูดได้ว่า ถ้าหากบังเอิญเจอผู้หญิงคนนั้นเข้า ห้ามเข้าไปสู้คนเดียวเด็ดขาด ถ้าทำแบบนั้นการล่าในครั้งนี้จะจบลงในทันที อันทิมาเทียก็เข้าประทักแร็กนาที่เห็นสีหน้าไม่ดีว่าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ แล้วตอนนี้ก็จบลง